ความในใจก็พูดไปแล้วนะครับ ความในใจก็มีอยู่เท่านี้ผมไม่ใช่คนพูดเก่งอยู่แล้วนะครับ ผมเป็นคนที่พูดน้อยทางการเมืองผมก็พูดน้อย เพราะว่าผมเป็นคนพูดอะไรก็แค่ตรงจากใจแล้วก็จบก็คือจบก็ไม่มีก็ทำงานด้วยวิธีการทำงานมาโดยตลอดด้วยความจริงใจด้วยความตั้งใจ และด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์แล้วคิดสิ่งนี้ผมคิดอย่างนี้จริงๆนะครับที่ที่ผมกราบเรียนไปนะครับเพราะฉะนั้นทุกเรื่องที่ผมทำตรงกับ ชีวิตจิตใจของผมนะครับแล้วก็ผมก็จะต่อสู้ ต่อสิ่งที่ ทำร้าย นะครับ ในพุทธศาสนาของเรานะครับอย่าง สุดชีวิตนะครับด้วยชีวิตก็แล้วกันนะครับในทุกรูปแบบนะครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับผมก็ขอขอบพระคุณพระเดชพระคุณ พระธรรม โคมงคลนะครับเจ้าคณะภาคสอง รองเจ้าคณะภาคสอง คณะสงฆ์จังหวัดอ่างทองท่านผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ ท่านผู้ว่าการจังหวัดอ่างทองท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด และทุกท่านทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันในการจัดการประชุมในวันนี้ และให้การต้อนรับ ผมเป็นอย่างดียิ่งขอนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
นี่ของสำนักพุทธศาสนานี้เราจะดูแลยังไงครับในการที่หมอปลาเข้าไปเกี่ยวข้องกับพระ
ก็ตอนนี้เราดำเนินการ ตามกฎหมายนะครับในขอบข่ายหน้าที่อำนาจหน้าที่นะครับในประเด็นที่เป็น คดีความนะครับในประเด็นที่ สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยจำเป็นที่จะต้องดำเนินการ แล้วก็คงดำเนินการถึงที่สุด นะครับคงไม่มี การ เขาเรียกว่าอะไรเลือกปฏิบัติ นะครับก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมายถึงที่สุดนะครับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญต่อ องค์กร ของเสาหลักของเรานะครับเป็นเสาหลักของชาตินะครับก็คือองค์กรพุทธศาสนาที่จำเป็นที่จะต้องปกป้องและดูแลนะครับอย่างเต็มกำลังนะครับย่อหย่อนไม่ได้เลย
ครับท่านครับอีกเรื่องนึงครับคือทุกวันนี้คือเกี่ยวเรื่องพระนี่มีเรื่องเกิดขึ้นมาเป็นข่าวมากมายนี่เราจะดึงเรียกศรัทธาจากประชาชนพี่น้องประชาชนยังไงบ้าง
คืออย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้วนะครับว่าศาสนาเรามีมา สองพันห้าร้อย ปีนะครับในเรื่องของความผิดพระวินัยสงฆ์เนี่ยนะครับทั้งปาราชิกทั้งอาบัตินั้นพระพุทธเจ้านะครับได้เล็งเห็นมาตั้งแต่ในอดีตแล้วเกิดขึ้นในตั้งแต่อดีตกาลนะครับฉะนั้นจึงมีข้อกำหนด สิ่งใดผิดสิ่งใดถูกฉะนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นณปัจจุบันเท่านั้นเป็นสิ่งที่เกิดมาตั้งแต่พุทธกาลเพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งนี้ผมก็อยากกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าสิ่งนี้ถือว่าเป็น เรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นใน องค์กรสงฆ์แต่เพียงแค่พวกเราคงต้องช่วยกันป้องกันและดูแลนะครับตามระบบตามระเบียบตามกฎของคณะสงฆ์นะครับซึ่งเราเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยเป็นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องช่วยกันดูแลและปกป้องนะครับ เราไม่ใช่ให้ทำว่าพระสงฆ์นะครับที่เป็นกรณีเกิดขึ้นนั้นเป็นประเด็นที่ทำให้เราต้องเสื่อมศรัทธาใน พระอย่างเงี้ยมันไม่ได้ นะครับให้คนมาทำอย่างนั้นมันไม่ไม่ถูกนะครับมันมีนะครับเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเราจะต้องเลือก ที่จะ คิดอย่างไรเกี่ยวกับพระสงฆ์เนี่ยผมคิดเป็นเรื่องไม่ถูกต้องนะครับในส่วนผิดมันมีอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าเราปฏิเสธความรับผิดชอบแต่ในส่วนผิดเราก็ต้องทำให้เป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกระบวนการนะครับตาม สิ่งที่คณะสงฆ์นั้นได้มีกฎระเบียบนะครับที่มีอยู่ในเรื่องของการทำผิดพระวินัยแล้วก็กฎที่ ในเรื่องของ การกระทำนั้นนะครับมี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 ระเบียบมีแบบแผนขององค์กรอยู่แล้วนะครับ
โอเค